แล้วนี่คืออะไรปะไอ้ตั้งๆเนี่ย
อ๋อ เห็นไหมเมื่อกี้เราใช้ในเครื่องเสียง
ใช้กับเครื่องเสียงเมื่อกี้
ตุ้งตั้งตุ้งตั้งพวกบลูทูธ
อ๋อ
เวลาออกงานสนามนอกจากมีเพลงฟังแล้วจริงๆมันก็ทำที่นั่นได้แต่ถ้าบางคนไม่อยากฟังเพลง
อ๋อ
เราก็มีชุดแบบที่เวลาเข้าป่าเข้าสวนเข้าไร่
อ๋อเออใช่ใช่ใช่มีคนถามอยู่อืม
เวลาเราเข้าไร่อ่ะ
เออเข้าป่าเข้าสวนหรือตั้งแคมป์
เวลาเราเข้าไปไม่อยากยุ่งกับโลกภายนอกเลยชาร์จจากบ้านไปไปใช้ในไร่ในสวนเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
ชาร์จโทรศัพท์ผมให้1 อาทิตย์
อ๋อเหรอ
เนี่ยเรา ชาร์จไม่ธรรมดาpower box เนี่ย
power box ไฟ
ชาร์จโทรศัพท์ได้4 อัน
ชาร์จโทรศัพท์ได้
4 ช่องเลยเนี่ย
นี่เลย
อันนี้ เวลาเราอยากจะใช้
อ๋อ สูบบุหรี่
ร้อนว่ะร้อน
เฮ้ย เออ
เวลาเราเนี่ยอยู่ในสวนในไร่เนี่ย
อืม
เห็นไหม
เปิดเพลงฟัง
ก็
สบายสบาย
ชาร์จแบตโทรศัพท์ทุกคนต้องมีโทรศัพท์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องซีเรียสมันอยู่
ชาร์จแบตโทรศัพท์ เออ ใช้หลอดไฟได้ไหม
ได้หลอดไฟ
ระบบอะไรเนี่ยระบบ12โวลต์หรือ24โวลต์
12 โวลต์เวลาเรามาก็จะมีขั้วเสียบเนี่ย
12 โวลต์อ๋อนี่จุดบุหรี่ อ๋อ
แล้วเดี๋ยวนี้มันพัดลมแบบนี้นะหมอ
เอาพัดลม USB
พัดลมมาเลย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 
เอานี่ เออถือว่าเอาผมไปตั้งป่าเอาตั้งแคมป์ที่ป่าไปสวนผึ้งแล้วเอา
พัดลมดีสิ เนี่ย เนี่ยสมมติถ้ามันจะมีขั้วเนี่ยอันนี้เราไม่ได้ทำขั้วเสียบไว้แต่มันจะมีขั้วเสียบ
นี่ครับพัดลม ครับ อืม
ธรรมดาเราเนี่ยเสียบพลับเข้าไป
อืม เสียบเข้านี้เลยปุ๊บ เนี่ย
อันนี้สมมติเราเข้าป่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 า
เข้าป่าเอาเข้าป่าเข้าป่ายิงเอาเข้าป่ายิง
เข้าป่า
ไปปุ๊บ
นะ
อยู่ในแคมป์ อยู่ในเต็นท์
ก็อยู่ในไร่ในสวนเราเนี้ยนี่เมียหรือเมียไร่เข้าบ้าน
เอาผมไปกางเต็นท์น่ะ
กางเต็นท์กางอะไรเนี้ยมีไฟแล้ว
กางเต็นท์ฟังเพลงอยู่คนเดียวเนี่ยโอเค
ก็นี่มีไฟเนี่ย
มีไฟมีแสงสว่างชาร์จโทรศัพท์ได้นี่
แล้วมันก็จะมีเดี๋ยวนี้มันมีแบบนี้นะนี่เราก็ชาร์จโทรศัพท์ได้เห็นไหมเนี่ย
อืม อืม แล้วก็ฟังเพลงได้ด้วย
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้ไอ้พัดลมเดี๋ยวนี้มันมีเป็นไอ้ USB เล็กๆอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่เคยเห็นอยู่
มันก็มาเสียบ
อืม
เข้าช่องเนี้ยก็เปิดพัดลมนอนสบายส่วนไอ้ขั้วช่วงเนี้ยเราเปลี่ยนได้อยู่แล้ว
อืม อืม
เป็นขั้วเสียบโดยทั่วไปเดี๋ยวผมหยิบให้ดู
ครับ power box อเนกประสงค์เนี่ยมีหิ้วแล้วเบาไหม
เบา
12 โวลต์กี่แอมป์ปะ
ตัวนี้นะครับ
แบตเตอรี่เทียบนี่หน้าตาอย่างเงี้ย
อันเนี้ยตัวมัน20 แอมป์
ตัวมัน20แอมป์
แต่ตัวเนี้ย40 แอมป์
ฮะ
ตัวเนี้ยในเนี้ยผมใส่ไป40 แอมป์อันนี้นะ
อ๋อในนี้40แอมป์แต่ประกอบด้วยอันเนี้ย
แต่ถ้าเกิด เดี๋ยวผมทำให้ดูหมอถ่ายรูปไปก่อนแป๊บเดียวมาดู
แบตเนี้ย 20แอมป์ว่าไงนะ โอ้เนี่ย power box ครับ ไฟฉุกเฉินครับ
เนี่ยมา เนี่ย
พลังงานฉุกเฉิน
ถ้า4 ก้อนเนี่ยหมอ
อ่ะ
เนี่ย
4ก้อน
20 แอมป์12 โวลต์
12โวลต์
ถ้าคนเดียวนะ 3 คืนสบายๆไม่ต้องไปยุ่งกับใครเลย
ไม่กี่แอมป์กันเนี่ยอันนี้20แอมป์เนี่ย
20แอมป์ครับ12โวลต์20แอมป์
อ๋ออนุกรมเลย
อนุกรมกันไงเพราะก้อนมันเท่าไหร่
ครับ
3.2 โวลต์
ครับครับครับ
4ก้อน
เอาเมื่อกี้บอกว่า40แอมป์
ก็ผมใช้2ชุดเนี่ย
สองชุดอันนี้เป็นสองชุด
ก็ ทำ2ชุดอยู่ในนี้ไง
อืม อนุกรมกันสองชุด
เราดูที่น้ำหนักมันเท่าไหร่
2P ก็เรียก 2P เปล่า
2P
อืม
2P 4S
2P 4S
เปิดก่อน
อืม น้ำหนัก2 กิโล
2 กิโล 2 กิโล
อืม
อันนี้10แอมป์
10แอมป์
เนี่ยเดี๋ยว11แอมป์ดูเดี๋ยวมาชั่งกันว่าเท่าไหร่
อืม
อ่ะมาดู
อันนี้
นี่แค่10แอมป์อันนี้20แอมป์ด้วยนะ
อันนี้10แอมป์ ปาเข้าไป3 กิโล 3แล้ว โอ้หนักกว่ากันเยอะ อ๋อ
แล้วอันนี้เท่าไหร่ก็บอกแล้วว่า 80% อันนี้
50อืม
ก็ถามว่า
ปล่อย กระแสปล่อยประจุได้อันนี้
ยาวกว่า
ยาวกว่าครับ80%
หิ้วพกพาก็ง่าย
ของความจุ
แล้วอันนี้ต้องห่วงน้ำกงน้ำกัดเหม็นไว้ในห้องในเต็นท์ก็เหม็นมีโอกาสอันตรายสูง
อันนี้ปล่อยได้ 50% อะไรกลัวเป็นห่วงเมียขนาดนั้นนะ
ถูกต้องเพราะ โอ้โหเราก็ห่วงเราเป็นผมเป็นคนรักครอบครัวเหมือนหมออะไรบอกว่ารักครอบครัว นะ
โอเคโอเค
ก็ เนี่ย ติดต่อใครหมอภักดีครับ
อีกแล้วผมอีกแล้ว
ก็บอกไปผมเป็นคนผลิตให้ไง
ขอเพลงรถแห่ครับ
โยกได้เต้นได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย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 